สวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวันเสาร์ที่ 28 กันยา 67 นะครับ อีกวัน 2 วัน ก็จะสิ้นเดือนนะครับของกันยา แต่ตอนเช้าๆเมื่อเช้านี้เห็นมีหมอกลงนะครับ มีหมอกไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือมันจะหมดฝนนะครับ พอดีเช้านี้สำหรับเช้านี้จะพาเพื่อนสมาชิกมาดูหลังจากที่ ทุเรียนต้นนี้พันหมอนทองปีครึ่งนะครับ ผมเอาดินมาเสริมเติมบริเวณนี้นะครับ เสริมเพื่อให้ขยายโคกออกมา ปกติโคกนี้คือรัศมีแค่เมตรเดียวนะครับ สูง 1 ศอกนะครับ หลังจากนั้นก็เลยซื้อดินเข้ามานะครับ6 ล้อหนึ่ง นะครับ130 บาทไอ้300 350นะครับ ก็ไม่แพง ก็เลยให้เด็กๆนะครับเขาขนเข้ามาให้ตรงนี้เพื่อขยายโคกออกมา หลังจากนั้นผมก็จะหว่านนะครับ ในเรื่องของปุ๋ย ฮิวมัสแม่เมาะด้วยนะครับ เพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ แล้วก็ใส่10สูตร 12 3 3 นะครับโรยยังเป็นเห็นรอยอยู่นะครับนี่ ครับเป็นฮิวมัสเป็นเขียวๆนี่แหละครับโรยยังห่างประมาณนี้นอกทรงพุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็เวลาถมก็ถมให้ต่ำกว่าตัวเดิมนะครับ เวลาเขาทรุดลงมันก็จะเอียงมาพอดีนะครับ เป็นการวิธีการขยายโคกอีกวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับ1 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ ใส่ฮิวมัสประมาณ 15 วัน แล้วก็ใส่ 12 3 3 นะครับนูต้าขอบนะครับ รวมแล้วก็ 10 วัน แล้วก็ ในเรื่องของฮิวมัสแม่เมาะนะครับ ก็ใส่รวมแล้ว 15 วันนะครับ ก็เว้นห่างกัน 5 วันนะครับ ก็เลยรวมเบ็ดเสร็จ 15 วัน แล้วคือจริงๆก็ใส่พร้อมกันได้ แต่ว่าสั่งเคอรี่มานะครับ ก็ส่งไม่พร้อมกันสั่งคนละวัน ก็เลยมาใส่พอใส่แล้วก็ ฝนลงนะครับ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็ละลายก็เห็นแต่รอยเขียวๆนี้แหละครับ คราวนี้มาดูผลจากการที่เราใส่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใบเหลืองๆอย่างนี้เป็นใบเหลืองปกตินะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยใบเหลืองปกติเนื่องจากว่าใบแก่แล้วสังเกตดูได้นะครับว่าถ้าใบเหลืองอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะอยู่กิ่งก้านที่มัน มียอดอ่อนนะครับ ก็คือเขาอาศัยตัวนี้แหละครับ ตัวที่เป็นใบแก่นะครับ ก็เอาคลอโรฟิลไปล้างไปเลี้ยงยอดนะครับ ไปเลี้ยงยอด นะครับ ตัวที่แก่จัดนี่ครับ ตรงที่ใกล้โคนเลยนะครับ ใกล้โคน พอเขาส่งไปเลี้ยงยอดนะครับ พอยอดต้องการสารอาหารเยอะตัวนี้ก็หมดไปนะครับ ผนวกกับอายุใบรอบใบเขาหมดพอดีนะครับ มันก็จะหมดไป คราวนี้ก็ ในยอดอื่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย แสงแดดอ่อนๆนะครับ วันนี้ ยังไม่ได้ยิงสปริงเกอร์นะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยอดไหลอยู่ในเรื่องของ 12 3 3 นะครับ ใส่พร้อมกันกับ ฮิวมัสแม่เมาะนะครับฮิวมัสแม่เมาะนี่ก็คือเป็นฮิวมัสฮิวมิกนะครับที่ว่าเป็น ดีโอนาไลท์นะครับที่ สะสมมาเป็นฮิวมัสสะสมมาเป็นหลายล้านปีนะครับ พอใส่แล้วคุณภาพคุณสมบัติก็คือเพื่อที่ ไปปลดปล่อยธาตุอาหารที่บางทีมันอาจจะโดนตรึงนะครับธาตุบางธาตุที่อยู่ในดินโดยเฉพาะที่เป็นธาตุของฟอสฟอรัสหรือจะเป็นพวกธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็กธาตุทองแดงสังกะสีแมงกานีสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งไปใส่ธาตุที่ว่าเป็น NPK ไว้เยอะนะครับหรือวัสดุที่เราประกอบนะครับผสมที่เราปรุงไว้นะครับ มันมีฟอสฟอรัสเยอะนะครับก็จึงอาศัยตัวนี้เพื่อไปปลดปล่อยธาตุนะครับการที่ปลดปล่อยธาตุเท่าที่ผมทำการทดลองดูนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ฮิวมิกฟูวิกก็ถือว่าปลดปล่อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเราก็เสริมเป็นโดโลไมต์นะครับเป็นปรับค่า pH นะครับทำให้ดินมีค่าความเป็นกลางนะครับ แต่ในเรื่องของ ฮิวมัสนะครับที่ล้านปีของแม่เมาะนี่ครับเป็นของกฟผ.ก็ดีหลายบริษัทนะครับผมก็ไม่รู้ทั้งผงทั้งเม็ดแต่ว่าโดยภาพรวมก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับก็เวลาซื้อบางทีก็ไม่ได้เน้น บริษัทนะครับ ก็คือพอไปอ่านคุณภาพแล้วนะครับเขาบอกว่าช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับก็เอามาใส่เนี่ยประมาณนี้นะครับยอดทุกยอดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สิ่งที่จะให้ แชร์ให้เพื่อนสมาชิกก็คือใส่ฮิวมัสนะครับของแม่เมาะลำปางนะครับ ก็กิโลเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้หลายหลายหลายราคามากไม่รู้อันไหนของปลอมของแท้ของเทียมนะครับเพราะแต่ละ ราคา บริษัทนะครับไม่เหมือนกันไม่เท่ากันบางทีก็8บาทบางทีก็18บาทบางทีก็20 25อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเขาผสมปรุงแบบไหนอย่างไรก็เลือก บริษัทที่ดูน่าเชื่อถือนะครับอาจจะเป็นของ วิสาหกิจชุมชนนะครับเพราะว่าชาวบ้านทำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกฟผ.อย่างนี้เป็นต้นการไฟฟ้านะครับ แล้วก็หลายๆที่นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเข้าไปดูนะครับ ก็เลยเลือกซื้อมาแล้วก็มาใส่ ก็โดยภาพรวมถ้าเป็นบริษัทดีๆบริษัทใหญ่เขาอาจจะผสมนะครับอาจจะผสมหลายส่วนอาจจะมีแร่ธาตุอื่นๆประกอบนะครับแต่ถ้าเป็น ราคาต่ำนะครับผมว่าของดี ราคาถูกหายากนะครับหายาก อาจจะราคาเท่ากันซื้อมาเท่ากันต้นทุนเท่ากันแต่ว่าในเรื่องของส่วนประกอบนะครับบางบริษัทอาจจะใส่อะมิโน นะครับหรืออาจจะเป็นฮิวมิกฟูวิกเสริมเติมหรืออาจจะเป็นไตรโคโดมาเสริมนะครับมันจะแพงไปตาม คุณภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เลือกได้นะครับใน Shopee Lazada นะครับพอมาใส่ก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ถือว่าปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สังเกตนะครับสำหรับทุเรียนที่เพื่อนสมาชิก เวลาเราสังเกตทุเรียนนะครับ ถ้าทุเรียนนะครับ ใบ ยอดเขาออกประมาณนี้นะครับนี่ถ้ายอดออกประมาณนี้ ถือว่า รากที่อยู่เป็นรากหากินเนี่ยเขาเจริญเติบโตนะครับ คือโอกาสที่จะเป็นพุ่ม โอกาสที่จะเป็นกิ่งก้านใบใหญ่นะครับ มีโอกาสสูงนะครับ แล้วก็พอออกมาแล้วก็รักษายอดใบแล้วก็ฉีดสาหร่ายอะมิโนนะครับเนี่ยฉีดสาหร่ายอะมิโนใบพวกนี้มันจะยาวเสริมกับการให้อาหารทางดินนะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ <coughs> ขอไปแต่ไม่ถึง 100% นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่เราดูกิ่งก้านนะครับ ถ้าออกทุกยอดทุกใบนี่แสดงว่าอาหารถูกใจเขานะครับ อาหารถูกใจแล้วก็มีการปลดปล่อยธาตุอาหาร และที่สำคัญนะครับ ยอดท้ายสุดแสงเข้า ยอดท้ายสุดตรงนี้นะครับเนี่ย คือมันจะถอดยอดไปพร้อมๆกัน ข้างบนนี้มันจะมีการเจริญเติบโตได้สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ขยับได้ประมาณสัก 30 เซนติเมตร 1 ไม้บรรทัดนะครับ ก็มัน คือมันจะเจริญ คือถอดรากด้วยนะครับ รากเดินถอดยอดด้วย มันจะไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าทุเรียนต้นใดนะครับ ออกเป็นบางกิ่งนะครับ เป็นบางยอด แสดงว่าระบบดิน ระบบการให้น้ำระบบรากเริ่มมีปัญหานะครับ แต่ถ้าออกโดยทั่วๆไปนะครับ แสดงว่าบริเวณรอบๆนี้โอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วก็คือรากเขาสมบูรณ์ ดินเขาไม่แน่น ดินไม่เป็นกรด แล้วเขาก็จะถอดยอดทุกกิ่งก้านไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าออกด้านใดด้านหนึ่ง แต่ด้านหนึ่งไม่ดี แสดงว่ามีปัญหาอุปสรรคแน่นอน เช่น กรณีฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันออกไม่สมบูรณ์และออกสั้นๆ เพราะมันมีร่มมะพร้าวนะครับเขาไม่ได้รับแสงนะครับเนี่ยไม่ได้รับแสงแดด อีกอย่างหนึ่งก็คือรากเขาอาจจะเข้ามารบกวนนะครับ ใบมันก็จะไม่สมบูรณ์ ยอดจะไม่ค่อยเดิน ซึ่งแตกต่างจากฝั่งนี้นะครับ ไม่มีอะไรก็คือใบก็จะโอเคกว่านะครับ ยอดจะเดินได้เร็วกว่า ใบก็จะใหญ่กว่าอุดมสมบูรณ์กว่า แล้วก็ถอดบ่อยกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็คือโดยภาพเดี๋ยว ย้อนแสงนิดนึงครับพอดีวันนี้มีแสงเมื่อวานนี้ฝนลินนะครับฝนลินนะครับฝนลินบ่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยได้รดน้ำวันนี้นะครับเว้นมา2 วันแล้วก็กะจะลดพอดีโรยปุ๋ยอินทรีย์ไปนะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเค ถ้ายอดเดินประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวขยับมา อ้อมๆมาฝั่งนี้นะครับ ดูลักษณะใบนะครับ ที่ใบเป็นใบอ่อนก็ถือว่าโอเคนะครับ เขียวเขียวตัวนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกถ้าต้องการเขียวไม่ยากนะครับ มันก็มีปุ๋ยอยู่นะครับ ในเรื่องของที่มีแมกนีเซียมอยู่ด้วย หรือบางทีก็มีซัลเฟอร์กำมะถันนะครับ ที่มีอยู่ด้วย เช่นปุ๋ย เจมิเนตหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับเป็นสูตร834นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ผมใส่ครั้งเดียวเพราะผมเห็นว่ามันมีกำมะถันนะครับมันกำมะถันนี้มันจะทำให้ดินเป็นกรดนะครับส่วนมากผมไม่ใช้เพราะว่าทุเรียนเรายังเป็นทุเรียนเล็กนะครับแต่จะใช้เฉพาะที่เป็นที่มีดอกนะครับที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับสูตรนี้ที่มีธาตุกำมะถันอยู่ด้วยนี่ก็ถือว่าคือตอบโจทย์นะครับมันก็จะไปเร่งในเรื่องของความเขียวด้วย ในเรื่องของ เร่งสีเร่งกลิ่นนะครับแล้วก็ทำให้พวกเกสรต่างๆสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็อาจจะหลบหน่อยนะครับให้หลบเป็นสูตรอื่นเอาก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของกำมะถันนะครับประมาณนี้นะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ธาตุกำมะถันก็มีความเป็นกรดอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับยอดใบนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นไนโตรเจนสูงตรงข้อเนี่ยนะครับมันยืดจากตรงนี้นะครับยืดจากตรงนี้แหละนะครับจากตรงนี้ มันมีสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนๆเป็นสีเขียวนะครับมันจะออกจากข้อนี้นะครับแล้วก็ยืดออกมาก็ประมาณสักคืบเศษๆก็พอได้นะครับอันนี้สูตร12 3 3นะครับ เป็นปุ๋ย นูต้าขอบนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ตอบโจทย์ครับอาจจะไม่เร่งแต่สำหรับท่านใดที่ยอด ต้องการอยากจะได้ยอดยาวๆกิ่งก้านยาวๆก็ขยับไป2577นะครับของยาล่ามิล่าก็ได้นะครับหญิงงามก็ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับแต่ในเรื่องของ 2577นะครับมันเป็นปุ๋ยเคมีผมส่วนมากผมก็จะหลบนะครับ ก็จะเล่นปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปก่อนนะครับ ยกเว้นที่ให้ผลผลิตนะครับย้ำว่ายกเว้นให้ผลผลิตก็แนะนำประมาณนี้ส่วนท่านใดที่ต้องการ สายเคมีล้วนนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับยอดก็จะพุ่งนะครับยาวประมาณนี้แหละ2577นะครับ ก็ที่นิยมกันตามที่หลายๆสวนรู้กันนะครับมันมีหลายบริษัทแต่ที่นิยมกันที่พูดกันมาต่อๆแนะนำกันมาต่อๆก็จะเป็นยาล่ามีล่านะครับก็ค่อนข้างของเขาแรงนะครับคือสารเคมีที่ปลดปล่อยลงไปแล้วค่อนข้างที่จะเห็นผลอย่างนี้เป็นต้นนะครับบริษัทอื่นก็มีนะครับอย่างยิ่งงามผมก็เคยใช้นะครับ2577ก็ถือว่าโอเคนะครับบางทีมันก็มีธาตุ อื่นๆเสริมเติมให้นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ในเรื่องของปุ๋ยเคมีนะครับสายเคมีส่วนมากผมจะค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆไปประมาณนี้นะครับในเรื่องของ ปุ๋ยนะครับผมก็จะสลับปุ๋ยอินทรีย์กับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแค่นั้นไปก่อนนะครับจนกว่าจะครบ5ปีก็จึงขยับไปใช้ปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับเช้านี้นะครับในเรื่องของการดูแลทุเรียนในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับก็คงจะมาแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนที่ออกนะครับไม่ว่าใบหางปลาทูหรือไม่ว่าอะไรนะครับถ้ามันขยับประมาณนี้อย่าลืมฉีดในเรื่องของยา พวกเพลี้ยนะครับเนี่ยถ้าเพลี้ยลงก็เสร็จเลยนะครับ แต่พอมันเป็นใบดาบขนาดนี้นะครับ ใบดาบยาวๆเนี้ย อัดสาหร่ายอะมิโนอาจจะไม่ยาวขนาดนี้รอให้เล็กๆก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ครับ เราก็ใส่นะครับสาหร่ายอะมิโนเข้าไปนะครับ แล้วก็ฮิวมิกฟูวิกสาหร่ายอะมิโนบวกเข้าไปแล้วก็ฉีดนะครับ ก็ทำให้ใบดาบแล้วก็ยอดเขาค่อนข้างยาวแล้วก็ชูชันนะครับ ส่วนในเรื่องของอาหารรองเสริมอย่าเพิ่งให้นะครับ ผมลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งให้ในเรื่องของใบดาบอาหารรองเสริมต้องไปให้ตอนใบอ่อนหรือใบเพนะครับ มี2ช่วงแค่นั้น ใบแก่ก็ไม่ต้องให้นะครับ ก็มีประมาณนี้เขาเรียกว่าให้อาหารทางดินและทางใบถูกใจทุเรียนในช่วงจังหวะที่เขาต้องการนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับทุเรียนในเดือนกันยานะครับ เดี๋ยว พอสิ้นเดือนนี้นะครับ ดูพยากรณ์อากาศว่าฝนจะหมดหรือไม่เข้าสู่ฤดูหนาวหรือไม่แบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิก เพื่อที่จะเตรียมนะครับ เตรียมดินด้วย แล้วก็เตรียมฟางเตรียมหญ้าที่จะคุม และจะต้องดูแลให้น้ำแบบไหนอย่างไร ให้ปุ๋ยแบบไหนอย่างไรสำหรับ ทุเรียนที่จะย่างเข้าสู่ฤดูหนาว แต่คลิปนี้ยังเป็นปลายฤดูฝนอยู่นะครับ ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ